สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครู จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ครูได้จัดหาคลิปวิดีโอความรู้ที่มีประโยชน์กับนักเรียน นักเรียนสามารถศึกษาได้จากคลิปวิดีโอ และสามารถทบทวนบทเรียนได้ ในขณะที่นักเรียนปิดเรียนอยู่ที่บ้านในกรณีพิเศษ หยุดเชื้อเพื่อชาติ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
การงานอาชีพปหก งานช่าง สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ อีกบทหนึ่งก็คือในเรื่องของงานช่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาระการเรียนรู้กันเลยครับ สาระการเรียนรู้นะครับ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการติดตั้ง แล้วก็ประกอบของใช้ในบ้านนะครับ เช่น หม้อหุงข้าวไฟฟ้า โคมไฟอ่านหนังสือนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือประโยชน์ของการติดตั้งประกอบของใช้ของใช้ในบ้านของเรานั่นเองนะครับ หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านครับ การติดตั้งประกอบนะครับของใช้ในบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะครับ เช่นชั้นวางของโต๊ะตู้ ราวตากผ้าแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดนะครับที่ซื้อมาใหม่ ยังไม่สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ จะต้องทำการติดตั้งประกอบชิ้นส่วนก่อนนะครับ ซึ่งการติดตั้งประกอบสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านบางชนิดนะครับ เพื่อใช้งานนั้นเป็นงานที่สามารถที่ทำได้ด้วยตนเองนะครับ โดยศึกษาคู่มือนะครับ หรือเอกสารแนะนำแล้วก็วิธีการติดตั้งที่ประกอบ และก็ใช้งานที่แนบมากับสิ่งของเครื่องใช้ หรือสอบถามผู้มีประสบการณ์นะครับ ในการติดตั้งแล้วก็ประกอบสิ่งของเครื่องใช้นั้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามทุกขั้นตอนนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ของเราจะได้ไม่เสียหายนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สิ่งของเครื่องใช้นะครับ ตัวอย่างนะครับ บางอย่างนะครับ เราจะมีให้นักเรียนได้ดูประมาณสี่ประเภทนะครับนะครับ นักเรียน ภาพแรกก็เป็นชั้นนะครับชั้นวางของนะครับ เป็นไม้นะครับ ทาด้วยสีน้ำมันนะครับ ชั้นนี้นะครับ เมื่อเราซื้อนะครับ เราไปซื้อจากห้างหรือว่าซื้อจากร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ เขาจะไม่ได้ประกอบนะครับ ไม่ประกอบมาให้นะครับ เขาจะบรรจุนะครับ บรรจุอยู่ในกล่องกระดาษนะครับ แล้วเขาก็จะแนบขั้นตอนการประกอบมาให้อยู่ในกล่องนะครับ วิธีการประกอบของเขานั้นก็น่าจะใช้นะครับน็อตตะปูเกลียวนะครับ ในการยึดนะครับ ต่อไปนะครับภาพที่สองนะครับก็จะเป็นโต๊ะไม้นะครับเหมือนกันนะครับเมื่อเราไปซื้อนะครับในร้านเฟอร์นิเจอร์หรือว่าตามห้างนะครับถ้าไม่มีพนักงานประกอบมาให้ และถ้าเราไม่มีรถขนนะครับ เขาจะมาส่งนะครับแบบเป็นกล่องใหญ่ นะครับเป็นเขาจะมีหน้าโต๊ะมานะครับหน้าโต๊ะกับขา จะไม่ประกบกันมาจะแยกกันมาเป็นชิ้นส่วนนะครับ ววิธีการ ประกอบนะครับก็คือการนำ ขาเนี่ยเสียบเข้าไปกับตัวโต๊ะนะครับแล้วก็ขันด้วยน็อตนะครับ นะครับภาพต่อไปนะครับก็เป็นราวตากผ้านะครับแบบเป็นเหล็กบางนะครับพ่นสี นะครับอันนี้นะครับเป็น บรรจุใส่กล่องมาเหมือนกันแล้วก็มาเป็นชิ้นนะครับหลายชิ้น นะครับมา ยึด ติดโดยการใช้น็อตขันนะครับใช้น็อตขัน รับน้ำหนักได้ พอปริมาณ น้อยๆนะครับแขวนได้ไม่เยอะนะครับถ้าเราแขวนน้ำน้ำหนักเยอะเนี่ย นะครับอาจจะทำให้ราวนั้นหักได้นะครับ ต่อไปนะครับภาพสุดท้ายก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าพลาสติกนะครับทำจากโครงเหล็กนะครับเหมือนกันนะครับบรรจุ ภัณฑ์ของเขาก็คือกล่องกระดาษนะครับบรรจุมานะครับแล้วก็แยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับข้างใน โครงสร้างนะครับโครงสร้างเหล็กข้างในเนี่ยจะเป็นเหล็กเบานะครับเหล็กบางนะครับเขาจะไม่ใช้เหล็กหนานะครับ ไว้ชิ้นส่วนการประกอบก็คือการยึดติดก็คือการใช้น็อตนะครับ แล้วก็คุมนะครับคุม ขอบข้างนอกตู้นะครับให้เป็นพลาสติกนะครับ ความคงทนถาวรขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเองนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรครับรู้จักในเรื่องของ อา การประกอบของใช้ในบ้านแล้วนะครับมี สี่ตัวอย่างนะครับมีสี่ตัวอย่างสี่ผลิตภัณฑ์ นะครับตัวอย่างต่อไปก็เป็น หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาดูหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากันเลยดีกว่า หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้านั้นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภท เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะครับที่จะทำให้ข้าวนั้นสุกอย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ และอุ่นข้าวได้ให้ร้อนเนี่ยได้ตลอดเวลานะครับที่เราเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้นะครับ ในปัจจุบันนะครับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้มีการพัฒนารูปทรงและการใช้งานให้ทันสมัยขึ้นนะครับจาก หม้อหุงข้าวนะครับที่มีฝายกนะครับเปิดปิดธรรมดานะครับใช้สวิตช์แบบกดแล้วก็ ทำได้เพียงแค่หุงแล้วก็อุ่นข้าวให้ร้อนเท่านั้นนะครับต่อมานะครับหม้อหุงข้าวได้พัฒนาครับให้มีฝาที่ยึดติดกับหม้อ ชั้นนอกนะครับแล้วก็สั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะครับแสดงสถานะการทำงานบนหน้าจอให้เป็น แอล ซี ดี นะครับแล้วก็ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับนอกจากการหุง แล้วก็อุ่นข้าวนะครับเช่นการนึ่งซาลาเปานะครับต้มโจ๊กต้มซุปแล้วก็ตุ๋นอาหารได้อีกด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมีนะครับตัวอย่างหม้อหุงข้าวจากอดีตนะครับ มาสู่ปัจจุบันนะครับ ให้นักเรียนได้ดูกันเลยครับ นะครับ ภาพแรกก็จะเป็นหม้อหุงข้าวแบบกดสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็มีฝาเปิดปิดที่ยกได้นะครับ ต่อไปนะครับ ภาพที่สอง ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวแบบกดสวิตช์ไฟนะครับ แต่ ที่สำคัญก็คือมันจะมีฝาที่ติดกับหม้อตัวนอกนะครับ ภาพที่สามนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็น หม้อหุงข้าวนะครับ แบบระบบดิจิตอลนะครับ แบบระบบสัมผัสนะครับ ใช้อุ่นนะครับ นึ่งต้มโจ๊ก ต้มซุปนะครับ แล้วก็ตุ๋นอาหารได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ทันสมัยมากนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ได้ดูนะครับ ตัวอย่างแบบหม้อหุงข้าวไปแล้วนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบของ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบนะครับของหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ โดยทั่วไปนะครับจะมีส่วนประกอบดังนี้เลยนะครับหนึ่งนะครับ แผ่นความร้อนนะครับ ฝังติดอยู่ กับหม้อชั้นนอกนะครับ สองนะครับ สวิตช์สำหรับกดเพื่อทำงานนะครับ แล้วก็สามนะครับ ไฟแสดงสถานะหุงต้มนะครับ แล้วก็สี่นะครับ ไฟแสดงสถานะอุ่นอุ่นนะครับ ห้านะครับ ช่องเสียบเต้าเสียบนะครับ แล้วก็สายไฟกับหม้อ ตัวหม้อนะครับ ใช้เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่หม้อนะครับ เพื่อให้ข้าวสุก แล้วก็อุ่นอาหารนะครับ แล้วก็ประกอบอาหารนะครับหกนะครับ หม้อชั้นนอกนะครับทำเป็นโครงนะครับสำหรับใส่หม้อชั้นในนะครับ แล้วก็อันที่เจ็ดนะครับ หม้อชั้นในนะครับสำหรับ ใส่ข้าวเพื่อหุงนะครับ แล้วก็นึ่งอาหารต้มอาหารแล้วก็อุ่นนะครับ แปดนะครับ ฝาหม้อนะครับ ฝาหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ใช้สำหรับเปิดปิดนะครับ ฝาหม้อ แล้วก็จะมีรูเล็กๆนะครับ เพื่อระบายไอ ไอน้ำนะครับ ให้ออกจากหม้อชั้นในได้ด้วยนะครับ จะมีอยู่นะครับแปดส่วนประกอบนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนนะครับ ได้รู้ในเรื่องของส่วนประกอบ ของหม้อหุงข้าวไฟฟ้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของข้อควรระวังนะครับ ในการติดตั้ง ประกอบหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ข้อควรระวังนะครับในการติดตั้งแล้วก็ประกอบหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ การติดตั้งแล้วก็ประกอบหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามีข้อควรระวังดังนี้เลยนะครับหนึ่งนะครับ ห้ามล้างหม้อชั้นนอกนะครับ ด้วยน้ำนะครับ เพราะจะทำให้ ให้เกิดไฟฟ้าในลัดวงจรได้นะครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี่ยอาจเกิดความเสียหายนะครับ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำ บิดหมาดๆเช็ดก็พอนะครับ สองนะครับห้ามใช้แผ่นนะครับขัดถูหม้อชั้นในนะครับให้ใช้ฟองน้ำนะครับขัดถูแทนนะครับเพื่อรักษาผิวของหม้อชั้นในนะครับไม่ให้สึกกร่อนนะครับ เขาจะมีสารเคลือบบางตัวนะครับกันเวลาข้าวไหม้นะครับข้าวจะไม่ติดหม้อนะครับ ห้ามนะครับห้ามเอาสกอตไบรท์ที่สิ่งมีคมมาขัดนะครับ สามนะครับเช็ดมือให้แห้งทุกครั้งนะครับที่เสียบปลั๊กไฟนะครับเข้ากับเต้ารับนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ไฟหุงข้าวเพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ ข้อสี่นะครับไม่ควรหุงข้าวมากจนเกินปริมาณที่กำหนดไว้ในคู่มือการใช้งานนะครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับเพราะจะทำให้เครื่องเนี่ยทำงานหนัก แล้วก็มีน้ำล้นออกมาจากหม้อนะครับแล้วก็เกิดการเสียหายจาก อาจจะทำให้ไฟฟ้าเนี่ยลัดวงจรได้นะครับ ห้านะครับห้ามกดสวิตช์ไฟ หุงข้าวนะครับเมื่อไม่มีหม้อชั้นใน แล้วก็ไม่มีข้าวอยู่นะครับห้ามไปกดเล่นนะครับอาจจะทำให้เกิดไฟดูดได้นะครับ หกนะครับเมื่อกดสวิตช์ไฟแล้ว หม้อหุงข้าวไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับห้ามกดสวิตช์ไฟค้างไว้ นะครับเดี๋ยวเพื่ออาจจะเกิดไฟดูดไฟรั่วได้นะครับ เจ็ดนะครับเมื่อตักข้าวออกจากหม้อชั้นในแล้วนะครับควรแช่น้ำ ไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับก่อนล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อ ให้ข้าวที่ติดนะครับอยู่ในหม้อเนี่ยหลุดออกได้ง่ายนะครับ สุดท้ายนะครับข้อที่แปดนะครับถอดปลั๊กไฟออกจากเต้ารับภายในบ้านทุกครั้งนะครับหลังใช้งานนะครับเพื่อ ประหยัดพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนนะครับข้อควรระวังนะครับในการประกอบหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับใครที่ซื้อหม้อมาใหม่แล้วก็ ลองหัดประกอบดูนะครับน่าจะไม่ยากนะครับ ประโยชน์นะครับของการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน หนึ่งนะครับเป็นการใช้เวลาว่างนะครับให้เกิดประโยชน์นะครับ สองนะครับสามารถใช้แล้วก็ดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมืองานช่างอย่างถูกวิธีได้นะครับ สามนะครับเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็เห็นคุณค่าของผลงานที่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองเลยนะครับ สี่นะครับฝึกทักษะการสร้างขั้นตอนเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพได้ครับ ห้านะครับประหยัดค่าใช้จ่ายในการ จ้างช่างติดตั้งประกอบของใช้ และซื้อเครื่องใช้ในราคาแพงได้นะครับ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนจากที่ได้ดูคลิปไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน หรือถ้าใครไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปได้อีกรอบ และจากที่เราได้เรียนรู้แล้วเราอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เรียน ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก นะคะ ได้ทุกช่องทาง สำหรับวันนี้พอแค่นี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ